สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงคร่าวๆประจำเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2563 ของชาวราศีเมษหรือว่าชาวลัคนาราศีเมษก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปได้นะคะ ชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคม ส่วนชาวลัคนาราศีเมษนะคะ คือท่านที่ทราบเวลาเกิดเวลาตกฟากนะคะ หรือว่าท่านเคยผูกดวงชะตากับหมอดูนักโหราศาสตร์ระบุไว้ว่าท่านมีดาวจันทร์เลข 2 และดาวอาทิตย์เลข 1 สถิตอยู่ที่ราศีเมษเรียกได้ว่าท่านเป็นชาวลัคนาราศีเมษ ลัคนาราศีเมษจะมีความแม่นยำมากกว่าชาวราศีเมษนะคะ เพราะว่า ราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคมนะคะ เป็นการทำนายดวงคร่าวๆนะคะ ชาวราศีเมษหรือว่าชาวลัคนาราศีเมษมีสัญลักษณ์ประจำตัวคือแกะ มีดาวประจำตัวคือดาวอังคารเลข 3 ธาตุก็จะเป็นธาตุไฟนะคะ มาดูดวงดาวที่มีการโคจรเคลื่อนย้ายในเดือนพฤศจิกายนนะคะ พุทธศักราช 2563 ดาวพุธมีการโคจรเคลื่อนย้ายวันที่ 4 พฤศจิกายนนะคะ ไปสถิตอยู่ที่ราศีตุลเป็นภพปัตตนิของชาวราศีเมษภพปัตตนิก็จะหมายถึงคู่ครองหุ้นส่วนนะคะศัตรูก็ได้นะคะศัตรูฝ่ายตรงข้ามก็ได้ หรือว่า คนโสดจะถือได้ว่าในเรื่องของการงานก็ได้นะคะ วันที่ 14 พฤศจิกายนจะมีดาวพฤหัสโคจรย้ายไปอยู่ราศีมังกรเป็นภพกัมมะของชาวราศีเมษ ภพกัมมะก็จะหมายถึงอาชีพการงาน งานอดิเรก งานประจำนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ วันที่ 16 พฤศจิกายนมีดาวอาทิตย์โคจรย้ายไปอยู่ราศีพิจิก เป็นภพมรณะของชาวราศีเมษภพมรณะก็หมายถึงความตาย การจบจาก การสูญสิ้น มรดก อุบัติเหตุ การสูญเสียนะคะ วันที่ 18 พฤศจิกายนมีดาวศุกร์โคจรย้ายไปอยู่ราศีตุลเป็นภพปัตตนิ วันที่ 24 พฤศจิกายนมีดาวเกตโคจรย้ายไปอยู่ ราศีธนูเป็นภพสุภะ ภพสุภะนี้จะเป็นเรื่องของความดีงาม การเดินทางไกลก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไกลไปต่างประเทศนะคะ หรือว่าการขึ้นบ้านใหม่ความสุขครรลองชีวิต การใช้ชีวิตนะคะ วันที่ 25 พฤศจิกายนมีดาวพุธโคจรย้ายไปอยู่ราศีพิจิก เป็นภพมรณะ การสูญสิ้นการจบจากมรดกความตายอุบัติเหตุนะคะ การทำนายดวงหรือว่าการตรวจดวงชะตานะคะ เราสามารถตรวจดวงชะตาได้ทุกเดือนนะคะ เพราะว่าในการโคจรของดวงดาวมีการโคจรย้ายในทุกๆเดือนหรือว่าทุก 45 วันนะคะ ก็เราสามารถตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าสำหรับท่านใดที่จะทำธุรกิจใหม่ๆนะคะ หรือว่าต้องการจะไปสมัครงานนะคะ สามารถตรวจดวงชะตาได้ทุกเดือนนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องตรวจทุกปีนะคะเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของชีวิตของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงทุกๆเดือนนะคะ เรามาดูนะคะ ดวงดาวที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันนะคะในเรื่องของปัจจัยต่างๆหรือว่าเรื่องราว การงานของชาวราศีเมษเราดูที่ดาวเสาร์เลข7การเงิน และความรักดูที่ดาวศุกร์เลข6โชคลาภการเสี่ยงโชคนะคะดูที่ดาวราหูเลข8ในเรื่องของครอบครัวเราดูที่ดาวจันทร์เลข2นะคะเรามาดูชาวราศีเมษลักษณะของชาวราศีเมษนะคะโดยรวมๆแล้วนะคะเราจะสังเกตได้ว่าชาวราศีเมษเนี่ย เป็นชาวราศีที่เริ่มต้นเป็นชนิดจรราศีนะคะแล้วก็เป็นชาวธาตุไฟนะคะลักษณะอุปนิสัยของชาวราศีเมษเนี่ยจึงมีความคิดความอ่านฉับไว เป็นหัวหน้าคนก็ได้ หรือว่า ความชอบส่วนตัวนะคะชอบเป็นผู้นำชอบมีความกล้าหาญเด็ดขาด จิตใจไม่โลเลเป็นคนที่มีความริเริ่มสร้างสรรค์นะคะแล้วก็ในด้านของอารมณ์เร่าร้อนว่องไว ชอบเป็นนักสู้เป็นนักพัฒนาตื่นตัวอยู่เสมอชอบเอาชนะ เป็นคนที่ชอบทำอะไรนะคะแบบว่าตื่นเต้นโลดโผนจนทะยานนิสัยตรงไปตรงมา ชาวราศีเมษสามารถเป็นหัวหน้าคนได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบอิสระรักอิสระ มีพลังทางเพศสูงเป็นคนที่เชื่อมั่นในตนเองสูงด้วยอาจจะมีความหลงตัวเองหรือว่าหลงระเริงในความสามารถของตัวเองก็ได้นะคะแล้วก็ไม่ยอมก้มหัวให้ใคร ชาวราศีเมษจะมีอารมณ์โกรธแรงเกลียดแรงหึงแรงมีความหุนหันพลันแล่นใจเร็วด่วนได้ สำหรับในด้านดีนี้สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้รวดเร็วดีนะคะเหมาะสำหรับการที่จะได้รับตำแหน่งเป็นผู้นำในยามวิกฤตฉุกเฉินนะคะเรามาดูดวงโดยรวมคร่าวๆประจำเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2563 ของชาวราศีเมษกันก่อนนะคะในเรื่องของการงาน ดวงชะตาของชาวราศีเมษ ดวงดาวเกี่ยวกับการงานเนี่ยเดินอยู่ในภพสุภะนะคะการใช้ชีวิตนะคะครรลองชีวิตหรือว่า ชาวราศีเมษนะคะบางคนบางท่านที่มีการทำงานเกี่ยวกับธุรกิจนะคะอาจมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้นะคะลักษณะ ของดวงดาวเนี่ยปกติส่งผลทำให้ในเรื่องของการงานของชาวราศีเมษนะคะปรับตัวไปในทิศทางที่ดีแล้วก็มีความมั่นคงมีความสบายตัวเพิ่มมากขึ้นมีโอกาสที่จะก้าวหน้าหรือว่าขยับขยายในเรื่องของการทำธุรกิจโปรเจกต์ใหม่ๆได้ในช่วงนี้นะคะประกอบไปด้วย ดาวพระฤหัสนะคะเลข5เดินหน้ามาสู่ภพการงานอย่างปกติไม่วิปริตด้วยนะคะผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยให้ความช่วยเหลือชาวราศีเมษผลักดันให้งานของชาวราศีเมษ ด้วยความวิริยะอุตสาหะของชาวราศีเมษทำให้จังหวะนี้นะคะชาวราศีเมษมีโอกาส ได้ขยับขยายในหน้าที่ของการงานบางคนบางท่านถ้ารับราชการนะคะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ส่วนในเรื่องของการเงินของชาวราศีเมษนะคะยัง มีความวิปริตผันผวนปรวนแปรนะคะอยู่ในภพปัตตนิคู่ครองนะคะหรือว่าสำหรับคนโสดเรียกได้ว่าที่ทำงานสถานที่ทำงานนะคะแต่ว่าดาวการเงินเป็นเกษตราธิบดีนะคะเล็งมีดาวเล็งมานะคะในลัคนาของท่าน ชาวราศีเมษส่งผลทำให้ในเรื่องของการเงินของชาวราศีเมษมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นมีโอกาสในการเงินนะคะอย่างต่อเนื่องนะคะบางคนบางท่านนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินที่ผ่านๆมานะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะอิทธิพลของดวงดาวส่งผลทำให้ ตำแหน่งนะคะ ในเรื่องของการเงินถึงแม้จะอยู่ในตำแหน่งวินาศนะคะแล้วก็เป็นผลกระทบข้างเคียงทำให้ชาวราศีเมษบางคนบางท่านเสียเงิน ไปในเรื่องของการใช้จ่ายแบบไร้สาระหรือว่าฟุ่มเฟือยไปกับกิเลสตัณหาของท่านเองนะคะแล้วก็ ย้อนกลับไปสู่อดีตที่ผ่านมานะคะชาวราศีเมษบางคนบางท่านอาจจะมีภาระหนี้สินนะคะที่ ติดตัวมาอยู่แล้วนะคะทำให้ชาวราศีเมษอาจจะใช้ชีวิตในการใช้จ่ายลำบากนะคะในช่วงที่ผ่านมา แต่ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะคะอิทธิพลของดวงดาวส่งผลทำให้ในเรื่องของการเงินของชาวราศีเมษนะคะก็ ช่วยประคับประคองไปในทางที่ดีได้นะคะสามารถมีรายรับได้ผ่อนจ่ายชำระหนี้สินเก่าๆได้นะคะ ในส่วนในเรื่องของความรัก ดาวความรักกับดาวการเงินเป็นดาวดวงเดียวกันส่งผลทำให้ในเรื่องของความรัก ค่อนข้างดีโดดเด่นนะคะมีความเบิกบานใจสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรัก มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะคะแต่ก็ในเรื่องของดาวประจำตัวของชาวราศีเมษนะคะตกอยู่ตำแหน่งภพวินาศนะคะ วินาศก็หมายถึงการสูญเสียกันหมดสิ้นนะคะส่งผลทำให้ชาวราศีเมษนะคะบางคนบางท่านความรักอาจจะ มีปัญหานะคะแล้วก็สำหรับ คู่ครองคนรักของชาวราศีเมษจะมีการจับผิด แล้วก็หวาดระแวงในเรื่องของความรักนะคะกับชาวราศีเมษนะคะ ส่งผลไม่ดีต่อชาวราศีเมษนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะอาจจะอึดอัดหรือว่าไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันนะคะทำให้ความรักน่าเบื่อหน่ายนะคะ ฉะนั้นชาวราศีเมษจะต้องมีความซื่อสัตย์แล้วก็ไม่นอกใจคนรักนะคะ ส่วนในเรื่องวาสนาการเสี่ยงโชคเก็งกำไรของชาวราศีเมษในเดือนพฤศจิกายนนี้ดาวประจำตัวของชาวราศีเมษยังคงเดินถอยหลังอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ดาวอังคารเนี่ยยังคงครองอยู่ในตำแหน่งวินาศฉะนั้นในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้สำหรับชาวราศีเมษท่านที่ทำกิจการงานต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวห้างหุ้นส่วนร้านนะคะหรือว่าผู้บริหารในตำแหน่งใหญ่ๆนะคะ วาสนาโดยรวมของท่านยัง อยู่ในจังหวะที่ไม่ดีนักนะคะสำหรับท่านใดที่คิดจะวางแผนหรือว่าทำโปรเจกต์ใหม่ๆก็วางแผนให้ดีด้วยระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการที่ จะทำงานหรือว่าเสนอผลงานนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสนี้มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในราศีมังกร ในช่วงของวันที่ 14 พฤศจิกายนส่งผลทำให้ในช่วงกลางเดือนการงานของชาว ราศีเมษนะคะ อาจจะมีงานเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ สำหรับผู้ใหญ่นะคะเพ่งเล็งนะคะแต่ก็ผู้ใหญ่ก็จะให้ความช่วยเหลือแล้วก็ยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือกับชาวราศีเมษได้ในช่วงของกลางเดือนเป็นต้นไปนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงคร่าวๆโดยรวมนะคะเป็นแนวทางเป็นไกด์นำทางในการดำเนินชีวิตให้กับชาวราศีเมษนะคะในช่วงของเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2563 อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ